5 สุนทรพจน์ที่น่าจดจำของโลก เพราะคำพูดไม่ใช่เพียงแค่เสียงที่เปล่งออกมา แต่ยังเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดและการกระทำของแต่ละคนได้ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสุนทรพจน์ที่ดีจึงสามารถเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นความหวัง แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่ความกลัว ในทุกวันที่ 27 มิถุนายน ของประเทศญี่ปุ่น นับว่าเป็นวันแห่งการกล่าวสุนทรพจน์ โดยมีต้นกำเนิดมาจากการกล่าวสุนทรพจน์ครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่นที่มหาวิทยาลัยโคเอ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2417 ในโอกาสนี้เราขอนำเสนอ 5 สุนทรพจน์ที่น่าจดจำ ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนอย่างมหาศาล 1. I have a dream ข้าพเจ้ามีความฝัน สุนทรพจน์ของ martinlutherking Jr. ข้าพเจ้ามีความฝัน ข้าพเจ้ามีความฝันว่า วันหนึ่ง ประเทศนี้จะลุกขึ้นยืนหยัด และดำรงอยู่ภายใต้ความหมายที่แท้จริงของหลักการที่ว่า มนุษย์ทุกคนล้วนเกิดมาเท่าเทียมกัน นี่คือถ้อยคำบางส่วนของสุนทรพจน์ I have a dream โดย martinlutherking Jr. นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิคนชาวอเมริกันและแอฟริกัน ผู้ได้รับการยกย่องว่ามีทักษะการพูดต่อหน้าสาธารณชนที่ทรงพลังคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ สุนทรพจน์ I have a dream กล่าวขึ้นในวันที่ 28 สิงหาคม ปี ค.ศ. 1963 ณ กรุงวอชิงตัน ดีซี สหรัฐอเมริกา ในระหว่างการเดินขบวนใหญ่เพื่อเรียกร้องสิทธิพลเมืองและสิทธิการจ้างงาน ใจความสำคัญของสุนทรพจน์ในครั้งนี้มีจุดประสงค์คือ การเรียกร้องให้เกิดความเท่าเทียมระหว่างเชื้อชาติในสหรัฐอเมริกา เขาชี้ให้เห็นถึงปัญหาการเลือกปฏิบัติต่อผู้คนผิวสีที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะผ่านการเลิกทาสมาแล้ว เขาพูดปิดท้ายด้วยภาพแห่งความหวังในใจของเขาเอง ที่อยากเห็นการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมที่เกิดขึ้น สุนทรพจน์ในครั้งนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสุนทรพจน์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา และนับว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรุ่นหลังอีกมากมาย